397 แรงม้า 583 นิวตันเมตร Ford Ranger Raptor ครับ 3.0 ลิตร Twin Turbo ตัวนี้เป็นตัว V6 ครับ นี่ครับ นี่ Raptor ปี 22 วันนี้กระบะ 4 ประตูออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ ผมมีให้คุณผู้ชมมาให้เลือกกันแล้วครับ รุ่นนี้เป็นเบนซินปี 2022 ครับ เป็น Raptor ตัวท็อปเลยในปีนั้นนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ เพราะว่ารถยังใหม่อยู่ ระยะทางคันนี้วิ่งได้อยู่ที่ 11,000 โลคุณผู้ชม ระยะทางอยู่ที่ 11,000 โลนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยเบนซิน ราคาค่าตัวรถใหม่คันนี้อยู่ที่ 1,889,000 บาท ในขณะเดียวกันถ้าคุณเพิ่มสีรถอีก 10,000 บาท นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์อีก 10,000 บาทนะครับ ท็อปนะครับอยู่ที่ 1,889,000 บาท แต่วันนี้ครับผมได้ตัวท็อปเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับเล่มเจ้าของมือเดียวป้ายแดง เอกสารพร้อมโอนครับ รถอยู่ขอนแก่น ราคาที่ค่าตัวที่ผมจะเปิดณวันนี้นะครับผมอยู่ที่ 1,690,000 บาท ราคาอยู่ที่ 1,690,000 บาท กับราคารถใหม่ครับ ห่างกันประมาณ 200,000 ท่านประหยัดไปแน่นอนครับ กับสภาพรถคันนี้ได้สีเดิมน็อตไม่มีขยับสักตัว รถได้เดิมทุกประการครับ ชุดแต่งของ Ford นะครับ ชุดแต่งจากศูนย์ Ford เลยนะครับ นี่รอบคันเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ในเรื่องของออปชันผมอาจจะไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่าเน้นในเรื่องของสภาพความเดิม ในเรื่องออปชันคุณผู้ชมน่าจะหามาเบื้องต้นแล้วครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพเรื่องความสวยงามกันครับ ฝาโปร่งสวยนะครับ ไม่มีตำหนิเลย ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED เต็มระบบนะครับ มีกล้อง 360 องศา มีระบบแปรผันตามความเร็วตามคันด้านหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีระบบเซ็นเซอร์รอบคันครับ รุ่นนี้มีระบบ จอดเทียบข้างให้ จอดเข้าซอกให้ มีมาให้ทั้งสองแบบเลยนะครับ นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ เป็นเกียร์แบบ e-shifter ไฟฟ้าแล้ว โช้คเป็นขนาดของ Fox 2.5 นะครับ นี่สีสันสวยงามเลยนะครับ ยางเป็นยาง all terrain นะครับ เป็นยาง KO2 นะครับ ตัวนี้ก็จับคู่กับแม็กอลลอยของ Ford นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดยางอยู่ที่ขอบ 17 นะครับ แม็กตัวนี้เป็นช่วยในเรื่องของระบายความร้อนนะครับ ระบายความร้อนให้ยางให้ด้วย แล้วก็ตัวดิสเบรกได้ทั้ง 4 ล้อ แล้วก็มีระบายความร้อนให้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้สามารถปรับให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ปีกนกมีทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ขอแบบนิดนึงนะครับ กันชนด้านล่างนะครับ ขนาดหนา 2.3 มิลนะครับ เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มีตัวครอบในเรื่องของที่ดึงนะครับ ถ้าเป็นดีเซลนะครับ สมัยนั้นก็จะให้จับเอานะครับ ไม่มีฝาครอบให้ แต่ตัวนี้วิธีการเปิดต้องเอาไขควงนะครับ ปากแฉกมางัดตรงนี้นะครับ หมุนออกแค่นี้นะครับ เซ็นเซอร์ก็ได้รอบคันเลยนะครับ มีระบบในเรื่องของแปรผันตามคันด้านหน้าถึงจุดหยุดนิ่ง มีระบบช่วยให้อยู่ในเลนกลาง มีระบบดึงพวงมาลัยกลับให้เมื่อออกนอกเลนโดยที่ไม่ตีไฟเลี้ยวนะครับรุ่นนี้มีระบบ Blind Spot Radar ครับก็คือ เบรกด้านหน้านะครับให้อัตโนมัติทันที เบรกด้านหลังอัตโนมัติทันทีนะครับเป็นระบบ Blind Spot Radar รุ่นนี้มีมาทั้งหน้าและหลังใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ นี่กระจกมองข้างไฟเลี้ยวตรงนี้แล้วกล้อง 360 ครับ มีไฟ LED ให้ด้วยส่องสว่างตอนกลางคืนมันจะฉายมาตรงนี้เลยนะครับทำให้รู้ว่ารถเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับนี่สีสันตรงนี้สวยงามนะครับรถได้เดิมๆนะครับไม่เคยชนเลย รถสีเดิมทุกชิ้นน็อตไม่ขยับสักตัวแชสซีสวยนะครับ ให้ดูรอบคันนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED เต็มระบบครับ นี่ท่อมาเป็นท่อคู่ครับ ระหว่างท่อตรงกลางเนี่ยตรงท่อพักเนี่ยจะย้ายท่อมา2ฝั่ง และตัวนี้สามารถปรับเสียงท่อได้ ปรับโช้คได้โช้คตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้าครับขนาดของ Fox คุณผู้ชมโช้คของ Fox นะครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วโช้คปรับได้พวงมาลัยปรับความหนืดได้ ปรับเสียงท่อได้เร้าใจสุดๆในกระบะ FORD RAPTOR เบนซินคันนี้นะครับนี่รอบคันรถเป็นประมาณนี้ครับสีสันสวยงามมาก เดี๋ยวมารับชมภายในกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ รุ่นนี้ keyless ได้มาคู่หน้าบันไดข้างเป็นของ Raptor และตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำขังครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำขังครับ ก็คือตรงนี้มีรูให้แน่นอน และตรงนี้เนี่ยเขาเหมือนเขาเคลือบเม็ดทรายนะครับ เหมือนเขาทำให้มันแบบสากๆนะครับ แล้วก็มี Raptor ติดตรงนี้นะครับ เวลาขูดอะไรก็สลัดดินออกได้ง่ายนะครับ แล้วก็น้ำไม่ขังด้วยข้อดีมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูภายในกันครับ แผงประตูนะครับ สวยงามเส้นสายตรงนี้เดิมหมดเลยนะครับ เดิมหมดนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า ตัวนี้กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลย เส้นทัดล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นปรับเกี่ยวกับไฟหน้ารถ แต่ก็สมัยนี้เป็นแบบอัตโนมัติแล้วครับ ไม่ต้องมายุ่งอะไรก็ได้ ปรับให้ทันทีครับ คอนโซลหน้าสวยนะครับ นี่พวงมาลัยไฟฟ้าหน้าจอทัชสกรีน นี่ลำโพง B&O ครับลำโพงก็ หลายบาทเลยนะครับ ผมยังไม่ทราบราคาเหมือนกัน แต่ว่าลำโพงเนี่ยเสียงดีมากและเสียงมันไม่ก้องครับ มันเสียงไม่แตกออกไปนะครับ มันจะเสียงมันอยู่ในบริเวณนี้ แล้วก็การเก็บเสียงของคันนี้เนี่ยดีมาก แม้จะเป็นยางKO2 ยาง all terrain เนี่ย คือมันไม่ได้รับรู้ว่าเสียงมันเข้ามา ในเรื่องของการเก็บเสียงแล้วก็ลำโพงเนี่ย คันนี้ผมชอบมากนะครับ ต่างกับยี่ห้อค่ายอื่นนะครับ ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย แล้วก็เป็น10ทิศทางด้วยนะครับ ปุ่มเป็นปุ่ม push start นะครับพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ปรับเกี่ยวกับ เสียงท่อปรับโช้คปรับ ความหนืดของพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับเกี่ยวกับ cruise control แล้วก็พวกระบบการออกนอกเลนนะครับ ระบบช่วยขับขี่นะครับ เป็นประมาณนี้ ด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีในเรื่องของ paddle shift ให้นะครับ เป็นไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นเหมือน คล้ายๆหินหรืออะไรเนี่ย ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ลำโพงโอ้โหดิ โอ้โหลำโพง โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อคุณผู้ชมให้ฟังลำโพงหน่อยเร้าใจจริงๆครับ นี่ของ B&O สลักไว้ตรงนี้เลยนะครับคอนโซลหน้าครับเรื่องความสวยงามสวยแน่นอนไม่มีแตกหักไม่มีร้าวเหมือนรถออกใหม่ป้ายแดงนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมตรงนี้อะไรเนี่ยอุ้ยใส่ของได้ตรงนี้นะครับมีตัวที่กั้นให้ด้วย ไม่ต้องกลัวลื่นออกไปนะครับ เปิดมาตรงนี้นะครับพวกเอกสารอะไรก็อยู่ครบแล้วประกันป.1 เนี่ยมีครบเรียบร้อยหน้าจอทัชสกรีนครับมีกล้องหน้ากล้องหลังอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์รอบคันเลยคุณผู้ชมนะครับอาจจะดูกล้อง 360 หรือว่าดูในเรื่องของด้านท้ายอย่างเดียวก็สามารถปรับได้นะครับ บลูทูธได้นะครับปิดเสียงก่อนมีกล้อง 360 ระบบช่วยการขับขี่ระบบสาธารณะออฟโรดระบบช่วยจอดรถนะครับมีทั้งจอด นี่มีระบบช่วยจอด เข้าไป เทียบข้างนะครับแล้วก็ระบบช่วยจอดเข้าซองนะครับแล้วก็การขับขี่แบบอัตโนมัติเนี่ยมีมาให้นะครับโอ้โหเหมือนขับให้เองเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับเวลาคุณผู้ชมครับดูนี่นะครับผมขออนุญาตปิดประตูนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทแล้วคุณผู้ชมครับ โอเคเราออกให้สักครู่นะครับ ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับสถานะออฟโรดโอเคให้ดูตรงนี้ นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ในโหมดบาฮาครับก็คือหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปเดิมๆจะเป็นสีน้ำเงินนะครับระยะทางตัวนี้อยู่ที่ 11,694 โลคันนี้ไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์นะครับไมล์แท้สามารถเช็คศูนย์ได้นะครับระบบ traction ถูกปิดอยู่เพราะว่าเปิดระบบ Baja ครับ นะครับก็เสียงท่ออะไรก็ปรับตรงนี้ก็ เรื่องเกียร์ผ่านไปแล้ว10 สปีดนะครับแล้วก็ ผมจะให้ดูข้อดีก็คือผมไม่เหยียบเบรกนะคุณผู้ชม ใส่เกียร์ D ก่อนผมเหยียบใส่เกียร์ D เหยียบเบรกอยู่ นะครับตอนนี้ผมเปิดประตูนะ ผมจะเปิดประตูนะครับดูนะครับ แล้วผมปล่อยเบรก ผมไม่เหยียบเบรกนะรถเข้าเกียร์ P อัตโนมัติจะเหยียบเบรกแล้วก็เข้าเกียร์ P อัตโนมัตินี่คือข้อดีครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของรถไหลแน่นอนเมื่อการเกิดอุบัติเหตุประตูเปิดถูกเปิดออกนะครับหรือถูกการชนเกียร์จะเข้าให้อัตโนมัติเป็นเกียร์ P นี่ครับตั้งค่าจากระบบเดิมของ Ford เลยดีมากไฟฟ้ามีเป็นแบบออโต้โฮให้นะครับระบบช่วยจอดอยู่ตรงนี้ระบบ traction control ระบบ on off นะครับแล้วก็ระบบในเรื่องของการขับ off road นะครับมี 2H 4H 4L คือ 2H 4H 4L เนี่ยมีทั่วไปแต่ระบบ 4A ครับในรุ่น Ford คันนี้ระบบ 4A คือระบบขับเคลื่อน4ล้ออัตโนมัติครับมันจะจับว่าพื้นผิวมีความลื่นขนาดไหน ถ้ารถปกติเนี่ย 4H เนี่ยมีกันทั่วไปครับก็คือขับเคลื่อน4ล้อคู่หลังทำงาน50คู่หน้าทำงาน50แต่ระบบ 4A คู่หลังทำงาน90คู่หน้าทำงานแค่ 10% มันจะไม่ทำงานเต็มร้อยมันจะทำงานเต็มร้อยก็ต่อเมื่อถนนเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของพื้นผิวที่เกิดการลื่นมากขึ้นนะครับรถคุมไม่อยู่ก็จะขับเคลื่อน ตามเปอร์เซ็นต์ของพื้นถนนนะครับนี่คือระบบของขับเคลื่อน 4A นะครับใครที่ใช้ออฟโรดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็มีตรงนี้ขนาดใหญ่มากนะครับวางของได้แล้วก็ที่ใส่ของสายชาร์จให้นะครับ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของคอนโซลหน้าออปชั่นภายในอะไรยังไงนะครับก็ลองไปศึกษาดูเอานะครับเพราะว่าส่วนมากคนน่าจะรู้แล้วว่ามีโหมดอะไรยังไงบ้างนะครับมีโหมดโคลนร่องโหมดทรายถนนลื่นโหมดสปอร์ตโหมดปกตินะครับแล้วก็การปรับเสียงอะไรตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูเรื่องความสวยงามกันนะครับเพราะว่าจะไม่พูดเรื่องออปชั่นเยอะมากเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ โอเคคุณผู้ชมเรื่องความสวยงามคอนโซลหน้าแผงประตูสวยแน่นอนแต่นี้มาดูที่เบาะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังตัดกับเบาะกำมะหยี่ครับเบาะสวยงามมากนะครับแล้วก็มีสลักคำว่า Raptor ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้เลยนะครับเป็นแบบพลาสติกนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเปื้อนแน่นอนพลาสติกครับสีส้มแบบนี้ตัดกับเบาะหนังกับตัวรถเนี่ยเข้ากันสุดๆคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับเบาะปรับไฟฟ้า10 ทิศทางได้คู่หน้าเลยนะครับเดี๋ยวดูตอนที่2กันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ แต่ผมเอานี้ให้ด้วยนะครับตัวนี้จะได้เปิดท้ายให้ดูนะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับใครสนใจโทรสอบถามมาได้เด้อครับ นี่นะครับจากไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้ง2ครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,690,000 บาทกระจกไฟฟ้านะครับประตูเปิดเป็นแบบใหม่แล้วตรงนี้นะครับ เบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับสวยงามแน่นอนนะครับ นี่นะครับไม่มีขาดนะครับเบาะสภาพสวยมารถออกใหม่ป้ายแดงครับคุณผู้ชมครับ นี่ตัวด้านหลังก็มีที่พิงเป็นผ้าแผ่นรองแล้วก็สามารถใส่ของได้ของเดิมๆก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นห้อยเอาอย่างนี้นะครับแค่นี้มีแอร์ตอนที่2ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่เสียบ USB แล้วก็ Type C ให้แล้วก็สายชาร์จนะครับเป็นแบบปลั๊กเลยนะครับชัดเจนนะครับเพดานบนสวยนะครับไม่มีขาดหลุดลุ่ยนะครับก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังกันว่าเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้วิธีการเปิดคือ เปิดตรงนี้ไม่ได้เลยครับเราต้องเปิดตรงนี้ก่อน เรากดค้างไว้ประมาณ2วินะครับแล้วก็มันจะเปิดให้อัตโนมัติอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็เปิดนี้เลย ปึ๊บอย่างนี้ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรแม็กไลเนอร์นะครับผมจำชื่อไม่ได้แม็กไลเนอร์นะครับนี่คือดำๆเนี่ยเขาเรียกแม็กไลเนอร์นะครับถ้าตัวถังสีส้มนะครับ ตรงนี้แม็กไลเนอร์เนี่ยมีในเรื่องของเสริมตัวนี้มาให้เป็นที่เสียบให้1จุดแล้วก็ที่สายชาร์จปลั๊กเสียบเลยได้1จุดนะครับแล้วก็เรื่องของความเดิมพวกคาร์เมดอาร์เนี่ยก็ของเดิมเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับหัวน็อตไม่มีขยับตาประทับของ Ford อยู่ครบเลยนะครับนี่คือของเดิมโรงงานนะครับเส้นสายขอบนี้เดิมหมดเลยมีในเรื่องของการผ่อนแรงมาให้ด้วยนี่ครับผมจะได้ดูง่ายๆครับ นี่ครับชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คเห็นทุกจุดครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเหมือนกันในเรื่องของความเดิมรถนะครับตอนนี้ด้านท้ายสามารถเปิดไฟได้ด้วยสว่างครับ นี่ครับกดค้างนิดนึงนะครับ กดปิดนะครับ กดเปิดครับ นี่ครับต้องกดค้างไว้นิดนึงนะครับประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็เวลาปิดก็กดอันนี้ รถก็จะปิดให้อัตโนมัติทันที นะครับ ถามว่า ให้มันปิดอย่างนี้ได้ไหม นี่ โดยที่ผมยังไม่อยากปิดอันนี้ ได้เปิดก่อนได้ไหม ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องปิดอันนี้ตลอดเวลานะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดขออภัยก็เลยขอแก้ตัวหน่อยก็คือตรงนี้สามารถเปิดปิดได้เลยไม่ต้องสนใจอันนี้อันนี้คือแค่เป็นเรื่องของการบังแดดบังฝนนะครับแล้วตรงนี้สามารถเปิดตลอดเวลาได้ไม่ต้องห่วงครับ เสียงท่อเร้าใจมากนะครับตอนนี้ปิดโหมดบาฮาแล้วเสียงท่อก็เลยจะเงียบนิดนึงนะครับ ดูเรื่องของแชสซีหน่อยแชสซีสวยนะครับเหมือนของใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้เอาไปลุยอะไรนะครับ นี่ครับ นี่สวยมากนะครับ นี่ครับแชสซีสวยนะครับนี่เป็นเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อโช้คของฟ็อกเนี่ยขนาด 2.5 ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเหล็กกันโคลงตรงนี้หนาจริงๆนะครับ ตัวที่ดึงตัวนี้ติดกับแชสซีเลยนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องแผงประตูกันนะครับที่ฝั่ง ข้างคนขับ นะครับแผงประตูสวยครับ คอนโซลหน้าสวยนะครับไม่มีแตกหักไม่มีร้าวครับ นี่ เบาะปรับไฟฟ้า10ทิศทางครับแผ่นรองเรียบร้อยครับ นี่ทองเขียนว่า Ford Performance นะครับในเรื่องของหัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนนี่คือหัวน็อตเดิมทุกชิ้นผมรับประกันว่าที่ผมพูดนะครับจาก YouTube ขอเน้นตรงนี้เป็นหลักเลยว่า คำพูดผมนะครับ เป็นตัวยึดหลักนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นการยึดหลักว่าสภาพรถรายงานผมอะไรเป็นยังไงรถผมบอกเลยว่ารถได้สีเดิมทุกชิ้นน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับเหมือนสภาพใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้ครับ นะครับดึงให้ครั้งเดียวก็ออกแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีให้ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ ฝั่งคนขับนะครับ คุณผู้ชมฟังเสียงหน่อย เสียงโคตรดี ไอ้ไม่เป็นไรติดลิขสิทธิ์คลิปนี้ไม่เป็นไรเพื่อคุณผู้ชมนี่ครับคลิปนี้ เรื่องรายได้ไม่สนใจครับมาฟังเสียงก่อนเสียงโคตรเท่คุณผู้ชมนี่ครับคนจะดูเยอะขนาดไหนก็ช่างครับวันนี้ให้ฟังเสียงแล้วก็เรื่องของสมรรถนะในการ สภาพตัวรถว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันนะผมเปิดฝากระโปรงแป๊บนึง นี่ครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นใครสนใจก็โทรสอบถามมาได้ ไอ้วันนี้เขาเลือกตั้งกันคุณผู้ชม วันที่14 พฤษภาเลือกตั้งคุณผู้ชมเอาคนไหนบอกผมด้วยนะครับคอมเมนต์มาว่าคุณอยู่พรรคไหนอะไรยังไงนะครับ เรื่องให้ถูกนะครับว่าอยู่ พรรคไหนเขตไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่าสับสนนะครับเพราะว่าตอนเลือกเบอร์เนี่ยเขาไม่บอกชื่อเลยนะแต่ถ้าพรรคเนี่ยเขาบอกอยู่ว่าเป็นพรรคไหนชื่ออะไรเขาบอกแต่ว่าเขตไม่บอกนะ ครับบอกว่าอยู่เขตนี้แต่ว่ารายชื่อคนเขาไม่บอกนะครับต้องจำเอาอย่าลืมนะครับ ผมจะให้ฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดูในเรื่องของความเดิมนะครับ ว่าอะไรเป็นยังไงก็ นะครับ ว่าหัวน็อตขยับไหมดูในเรื่องของความเดิมฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับ ฟังเสียงเครื่องคุณผู้ชม เสียงเครื่องดีครับ ไม่มีเคกแน่นอนนี่ครับ และข้อดีที่ผมจะพูดนะครับก็คือ คุณผู้ชมครับ อันนี้คือแก้มนะครับ แก้มนี้เดิม ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเหมือนกัน หัวน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเม็ดอาร์คเห็นทุกจุดเลย พวกนี้คือโครงสร้างเดิมของตัว Ford นะครับ ตอนนี้ที่ผมจะพูดก็คือตรงคานตรงนี้เนี่ยนะครับ เหล็กเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ รอบรถเนี่ยคือมันช่วยในเรื่องของแรงในการชน เวลารถยนต์ชนเนี่ยมันจะโดนแก้มก่อนแล้วก็มาโดนที่ตรงนี้ ก่อนจะผ่านเข้าที่ห้องเครื่องเนี่ยมันต้องโดนตรงนี้ก่อนแล้วตรงนี้หนามากนะครับ หนามากก่อนจะชนเข้าตรงนี้เนี่ยยากนะครับ นี่ครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยทำมาได้ดีเลยนะครับ นี่คุณผู้ชม รุ่นนี้บอกอย่างหนึ่งว่าเป็นเบรกไฟฟ้า ปกติรถพวกเก่าๆพวกนี้นะครับ ในเรื่องของทั่วๆไปแหละไม่ใช่รุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยทั้งรุ่นปีเก่าปีใหม่เนี่ย เป็นหม้อลมเบรกทุกอย่างจะเป็นหม้อลมเบรกไม่ว่าจะเป็น Revo Rocco Isuzu V-Cross Ford Wildtrak เป็นตัวหม้อลมเบรกนะครับ ถ้าเบรกไฟฟ้านะครับดียังไง ต้องเข้าใจว่าหม้อลมเบรกเวลาเบรกครับมันจะมีลมเข้าไปในตัวเบรกเบรกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรครับเบรกครั้งสองหม้อลมเบรกเริ่มมีอาการมีลมเข้ามา ครั้งที่3เบรกไม่อยู่ครับเพราะว่ามีลมในตัวเบรกแต่ตัวนี้เบรกไฟฟ้าเบรกกี่ครั้งมันก็ยังลึกเข้าเหมือนเดิมนะครับมันจะเบรกไม่ทื่อและเวลาเบรกมันจะหนึบมากนะครับนี่ก็คือข้อดีของ FORD RAPTOR นะครับ นี่เสียงเครื่องอะไรเป็นยังไงฟังเรียบร้อยแล้วก็ คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวประมาณนี้กับค่าตัวราคาอยู่ที่ 1,690,000 บาทใครซื้อเงินสดจากไฟแนนซ์ได้ทั้งสองนะครับมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ใครสนใจครับฝากกันด้วยครับ Ford Ranger Raptor 3.0 ลิตร Twin Turbo ครับ ผมเรื่องขอนแก่นครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมมากที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับ